ใครจะไปคิดล่ะครับว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนั้นเนี่ยธุรกิจบางธุรกิจที่เคยได้รับความนิยมพอโควิด -19 มาจะทำให้มันจะต้องหันเหทิศทางในการเดินทางบนเส้นทางชีวิตของแต่ละท่านนะครับหนึ่งในนั้นมีเจ้าของร้านเช่าชุดเนี่ยคุณผู้ชมมีอยู่ยุคหนึ่งนะก็จะมีงานอีเวนต์เยอะๆใช่ไหมครับหรืองานประชุมบริษัทที่จะต้องมีงานปาร์ตี้ก็ต้องเช่าชุดกัน ทีนี้พอโควิด -19 มาแน่นอนครับมันจัดอีเวนต์จัดอะไรไม่ได้นะครับก็เลยต้องผันตัวมาทำร้านอาหาร ชีวิตของเขาจะเริ่มต้นอย่างไร และตอนนี้เขาเดินไปทางไหนมาติดตามชีวิตของเขาท่านนี้จากสกู๊ปชุดนี้เลยครับ
จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงแบบนี้นะครับทำให้ผู้คนจากหลากหลายสายอาชีพ รวมไปถึงผู้ประกอบการจากธุรกิจต่างๆ ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบทั้งการดำเนินชีวิตและธุรกิจของตัวเอง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตร้ายนี้ไปให้ได้ เพราะไม่ใช่แค่เพียงธุรกิจต้องอยู่รอดนะครับ แต่พนักงานของพวกเขาก็ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้พร้อมกันด้วยครับ
ดิวนะครับชื่อจริงๆว่าพิพัฒน์วิเชียรทัศน์นะครับผมก็ตอนนี้มาทำธุรกิจร้านอาหารนะครับชื่อว่าร้านเจ๊อ้วนยำตำระเบิดนะครับตอนนี้ก็คือเป็นสาขาที่3แล้ว
อืม อืมถามถึงกระแสตอบรับก่อนว่าตอนเราหันมาทำร้านยำเนี่ยดีเลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
คือจะบอกว่ายังไงจะบอกว่าอย่างนี้จุดที่มาทำร้านยำอ่ะจริงๆมันคือวิกฤตของชีวิตนะ ธุรกิจหลักของพี่จริงๆแล้วคือการทำร้านเช่าชุดเกี่ยวกับการแสดงไม่ว่าจะเป็นขบวนกีฬาสี
ครับ อืม
เชียร์ลีดเดอร์หรือว่าวงดนตรีลูกทุ่งซึ่งเป็นงานหลักของพี่เลยเพราะว่าตอนที่เราทำร้านชุดอ่ะจากที่เราเคยมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนแล้วเรามีลูกน้องอ่ะเกือบ10 คนนะที่เราต้องเลี้ยงดูอ่ะอยู่ในตึกอ่ะ ทีเนี้ยพอมันเกิดวิกฤตปุ๊บคุณทิ้งเขาได้เหรอ
เออ
ทุกคนมีภาระถูกไหมฮะเขาก็ต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องของเขาทีนี้ก็จะทำยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นภาระของลูกน้องที่อยู่ในร้านชุดไม่ว่าจะเป็นคือค่าเช่าตึกอะไรอย่างนี้
ครับ อืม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  อืม
เราก็มองแล้วว่าในช่วงวิกฤตอย่างเงี้ยสิ่งเดียวที่มันจะทำได้คืออาหาร พี่ก็เลยปรับวิธีการโดยการที่จะทำชั้นหนึ่งเนี่ยให้เป็นร้านอาหารเลยเป็นร้านยำ
อ่า
เพื่อที่จะให้มีรายได้เข้ามาเพื่อมาแบ่งปันค่าเช่าตึกในช่วงที่เราไม่สามารถที่จะปล่อยเช่าชุดได้เลย
อืม
มันเลยทำให้เราแบบว่าเฮ้ยอยู่ได้ใช่ถูกต้อง
เอาอย่างน้อยให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้สาขาที่สามอย่างที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับ ใช่
มันจับพลัดจับผลูมายังไงครับพี่ดิวเล่าให้ฟังหน่อย
มันแปลกมากเลยตรงที่ว่าแบบพอเราเริ่มมาทำธุรกิจร้านอาหารเต็มตัวเนี่ย
อืมครับ
เรามองเห็นคือโดยประสบการณ์เราเนี่ยจากที่เราทำร้านเช่าชุดมา10 ปีเนี่ย เราก็สร้างมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนค่อนข้างเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
ครับ
เราก็ใช้วิธีการนั้นแหละมาทำร้านอาหารเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ด้วยความที่เรามีลูกน้องอ่ะเป็น10คนเนาะ
เออเออ
มันก็เลยถ้ามากองกันอยู่ที่เดียวอ่ะมันไม่ได้ไง เราก็เลยต้องขยายสาขาตัดสินใจขยายสาขาที่สองกันเลยอันแรก
อ๋อเพื่อที่จะได้ดูแลลูกน้องทุกคนอย่างทั่วถึงด้วย
ใช่ใช่ใช่ไปมันไปอัดกันอยู่ที่เดียวอ่ะ
มันไม่ได้อ่าอ่าอ่า
มันไม่ได้ก็เลยแบบคุยกันแบบเฮ้ย ฉันต้องไปต่อว่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเปิดสาขาที่สอง มันมีช่วงที่ยังไม่ได้ล็อกดาวน์เนาะมันก็สามารถมานั่งที่ร้านได้ก็เลยทำให้เราทำการตลาดได้ง่ายแล้วมันก็สามารถที่จะแบบสร้างรายได้ขึ้นมาระดับหนึ่ง
ครับ อ่า ครับ
แต่ทีนี้พออยู่ไปเรื่อยๆสถานการณ์บ้านเมืองเรามันแย่ลงทำยังไงอะทีนี้ล็อกดาวน์แล้ว
อืม
นั่งกินก็ไม่ได้อะถ้ามาอัดกันอยู่อย่างเงี้ยรายได้จากที่เคยได้10 บาทลดเหลือลง5 บาท ครึ่งหนึ่งนะที่มันหายไปเฮ้ยสองที่ก็ไม่อยู่เว้ยคนมันเยอะอะคนมันยังเท่าเดิมนึกออกไหม
เออ อ๋อ
แต่ว่ารายรับมันลดลง
ด้วยความที่เรามีลูกน้องของเราที่แบบเราทิ้งไม่ได้ด้วย
เออใช่เรามีลูกน้องเราทิ้งไม่ได้ถูก
อ่าอ่า
มันก็เลยทำให้เราแบบต้องมาเปิดร้านที่สามอีก ก็คือตอนนี้โลกมันค่อนข้างเปลี่ยนเนาะ
ครับ
จากที่แบบว่าเป็นโลกที่เราเดินไปไหนมาไหนเจอแล้วซื้อไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันขายของกันทางออนไลน์ถูกไหมฮะ
อืม ครับ
เราก็เริ่มมีการติดต่อเกี่ยวกับแอปพลิเคชันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Food Panda เป็น Line Man หรือ Robinhood ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้เราก็ดีลทั้งหมดเลย ส่วนการโฆษณาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็โฆษณาผ่านโซเชียลการทำธุรกิจในยุคนี้สื่อโซเชียลสำคัญมาก
อ่า
ฝากไปถึงผู้ประกอบการทุกคนนะครับคือคุณต้องเอาอะสื่อโซเชียลอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมบ้านเรามันกำลังเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแล้วไม่ว่าจะกินข้าวดูหนังฟังเพลงซื้อของทุกอย่างแต่ไม่รู้แหละว่าจะทำยังไงแต่ละคนอาจจะแบบถนัด
ครับ
TikTok บางคนอาจจะถนัด
อ่า
Facebook บางคนอาจจะถนัด
คือ มีสื่อโซเชียลหลากหลายมากทุกวันนี้
YouTube เออใช่ คุณถนัดแบบไหนทำแบบนั้นแต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องโซเชียลเท่านั้น
อ่า อืม
ช่องทางออนไลน์นั้นนับว่าเป็นทางออกสำคัญให้กับหลากหลายธุรกิจในปัจจุบันนะครับ เพราะไม่ใช่แค่สะดวกรวดเร็ว แต่ยังสร้างอาชีพใหม่ๆขึ้นอีกมากมายเลย และจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ ไม่แน่ว่าการทำธุรกิจผ่านช่องทางออนไลน์ อาจเป็นหัวใจหลักก็ได้ครับ ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับทุกภาคส่วน และส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมก้าวไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ
การใช้ชีวิตในยุคโควิด -19 นะครับแหมมันช่างมีข้อแม้แล้วก็มีข้อจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรที่เคยทำและเคยชินไปอาจจะไม่ได้ทำต่อไปดังนั้นการปรับตัวรวมถึงการเรียนรู้เปิดรับให้ตัวเองลองทำในสิ่งที่ท้าทายและเป็นสิ่งใหม่ๆนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับ